สวัสดีค่ะ โอ้โหยเปิดคลิปแล้วก็นอนกลิ้งลมพัดตึ้งเลย โอ้โหยนอนเลยจ้า นอนต่อไม่รอใครแล้วนะจ๊ะแม่จ๋าคนเขา happy เนาะอ่า สวัสดียามเย็นๆ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี น้องมินนี่ทุกทุกท่านเลยนะคะ อ่า เอ่อคลิปนี้นะคะเราจะเอากล้วยมาให้เด็กๆในรอบเย็นค่ะ คุณยายเบนฝากกล้วยให้เด็กๆบ้านน้องมินนี่สิบเครือเลยนะคะ เราก็แบ่งกันเอ่อเชือกละสองเครือค่ะ น้องนางทีแรกว่าจะให้ไปกินกับพ่อจ๋าแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ยอมค่ะนู่นไปแล้ว <laughs> รู้ว่าเขาได้กินกล้วยไปแล้วนะคะ อ่า ไปแล้วทางนู้นพี่อิงเอาไปให้คุณตาค่ะสองเครือนะคะ ไปแล้วอ่ะคุณนายโด เราเองเราเองไม่ต้องกลัว อ่ะทางนี้ให้แม่ลูกเขากินด้วยกันเลยนะคะ อ่า อ่ะลูกอ่ะโอ้โห น้องนางนอนกลิ้งเมื่อกี้ มานี่แล้ว อันนี้เลยนะ <laughs> เห็นกล้วยมาแล้วหนีเลยค่ะแม่แม่ <laughs> ฝั่งทางนู้นคุณตากินอยู่ทางนู้นนะคะ ขอบพระคุณคุณยายเบนมากๆเลยค่ะ ที่เมตตาแล้วก็ให้กำลังใจเด็กๆ คุณตาอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเรากินกล้วยกันก่อน เดี๋ยวเราไปรับอั่งเปากันต่อนะคะ แม่แม่ <laughs> คลิปนี้อิ่มอกอิ่มใจมากเลยนะคะ อ่า โอเค <laughs> น้องนางมือเปื้อนลูก น้องนางมือเปื้อน อ่า ทางนี้ขอแล้วแม่โดขอแล้วทางนี้ <laughs> เออเดี๋ยวเราจะป้อนไปทีเรื่อยๆนะคะ แม่แม่ ขอบพระคุณคุณยายเบนที่เมตตาเด็กๆนะคะ สวัสดีวันตรุษจีนทุกๆท่านเลยค่ะ ทางนู้นพี่อิงก็จะหยิบให้นะโมนะคะ อ่า เหลือไว้ให้อ้วนเดินกลับบ้านด้วยนะพ่อจ๋าแบ่งไว้ให้อ้วนด้วย อืม แบ่งไว้ให้อ้วนใส่ย่ามเดินกลับบ้านไปหาพ่อแสนด้วย <laughs> นะคะ ขอบพระคุณกล้วยหวานๆจากคุณยายก่อนกลับบ้านนะคะ คุณยายมาไม่ทันตอนเช้าก็ยังฝากไว้ให้หลานๆตอนเย็นนะคะ ขอบพระคุณคุณยายที่เมตตาเด็กๆค่ะดู ไปแย่งของน้ามาจนได้ค่ะ <laughs> ตัวแซบ <laughs> เจ้าตัวแซบ คุณนายโดสีแสบแห้งเนาะ อ้ายอุ่มไปเลยนะ อืม ผู้ใดสิไปทางใดก็ไปโลด ดิฉันขอกินหมองนี่ก่อนเด้อจ้า เออ น้องนางยังเต็มปากอยู่เลยลูก <laughs> น่ะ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 อย่าแย่งอย่าแย่งแม่อย่าแย่งแม่ ถ้าแย่งแม่เดี๋ยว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 เขาจะ ปกให้ <laughs> โอ้ยหม่อมแมมแรงด้วยค่ะแม่แม่ค่ะ อืมอืมกินก่อนกินก่อน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น แต่ว่าเราให้น้ำโมอีกละ เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอเค ครบแล้วเนาะ โอเค นั่นนั่นนั่นยกขาให้หลานได้ยังไง <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณนายโดสีเขากินหมดก่อนตาอ้วน
เอาอีกเนี่ย
อืม ให้เขากินหมดก่อนรวดเร็วมากเลยนะคะตอนเย็น กินกันรวดเร็วมากเลยคุณนายโดสีอุ้มไว้เลยเนาะเอ้ยอย่ามาจับของฉันเด้ออย่ามาบ่ายเด้อ
ไม่ลองสักไอ้หมูมึงก้อนไหมบู
ฮะ
มุนล่ะ ไอ้หมู
อืมกินก่อนจ้ะ เบิดแล้วคุณนายเบิดแล้ว พากันกินเร็วเหลือเกิน พากันกินเร็วเหลือเกินนะคะ โอนาโม
ฮะ วะ
<laughs> ลืมกดสวิตช์
อะไรตัวเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมอบอั่งเปานะคะซองละห้าร้อยคะแนนให้กับน้องๆช้างทุกๆเชือกเออดันๆขาหลังขาหลัง <laughs> ให้กับน้องๆช้างทุกๆเชือกนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะท่านสนับสนุนให้ทุกๆเชือกห้าร้อยคะแนนแล้วก็น้องนาง
แฮ่แฮ่
หนึ่งพัน คะแนนนะคะ อ่าเดี๋ยวพ่อจ๋าจะเอาไปเจอกันกับพ่อจ๋าที่บ้านนะคะ
เก็บ
อ่า
เก็บเออเก็บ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 เออ
ให้นะโมก่อน อะไร <laughs> ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
เอาเก็บ
เริ่มที่นะโมเลยนะคะ
เก็บเก็บเก็บเออเก็บเก็บ
นี่ เออเขาไม่รู้จักเก็บตะอ้วนเออเออฝากไว้กับพี่อิงเลยนะคะเดี๋ยวฝากไว้ให้คุณปู่ด้วยนะคะเออแม่โด
โอเก็บ
อ่าแม่โดแม่โดรู้จักเก็บไหมล่ะ
อันนี้ของแม่โดแล้วก็ของคุณตานะครับผม
อ่าของแม่โด แม่โดกับคุณตา
ซินเจียยุ่ยซินนี่ห้วนใช้นะครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ตรุษจีนนะครับผม เออ
ขอบคุณครับอ่าของน้องนางล่ะ
น้องนาง
น้องนางรู้จักเก็บไหมเนี่ย
น้องนางเก็บเลยอุ้ยเละไหม
โอ้เปียก
อ่ะน้องนางอ่ะน้องนางเก็บเออ
อ่ะอ่ะน้องนาง <laughs> อ่ะน้องนางสัมผัสหน่อยลูกอ่ะน้องนางสัมผัสหน่อย
เก็บแล้วเก็บก่อนเก็บบนสูง
พอดียังกินอยู่นะคะแม่แม่
เก็บบนสูงเก็บสูงสูงบนสูงเออ
อ่าโอ้จ้าขอบพระคุณคุณแม่ที่เมตตาหนูนะคะ
เออ
เดี๋ยวต่อไปจะไปให้เอ่อ พ่อแสนสุขนะคะอ่า ขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ท่านแจกอั่งเปาทุกเชือกเลยนะคะพอดี
ต่อตัว
คุณตายังกินอยู่นะคะนั่นค่ะ <laughs> พี่อิงรับแทนให้เลยนะคะคุณตายังหม่ำๆอยู่นะคะ โอเคปะเดี๋ยวพาน้องนางอาบน้ำเลยตาอ้วน
ไม่เดี๋ยวเอารถไว้ก่อน
จะได้ไป ไอ้นี่
เอา รถที่รับจากหลังบ้านก่อน
อ๋อ
เอาจับจับเลย
จ้าคุณนายโดสี อืมเนาะ นี่ก็ให้เขาอยู่ด้วยกันก่อนนะคะแม่แม่ ว่าจะพากลับเลยแต่อ้วนบอกว่าให้เขาอยู่ด้วยกันอีกสักแป๊บนึงก่อนนะคะ กินกล้วยไปแล้วก็กินพวกหญ้าพวกอ้อยได้เยอะค่ะ แซ่บบอลูก ฮะ คุณนายมองอะไรจ๊ะอยากไปด้วยบอ <laughs> โอ้อยากไปน้ำอยากไปน้ำ น้องนางไม่ดึงหางแม่เด้อลูกอย่าดึงหางแม่เด้อขนหางแม่หายเบิดแล้ว <laughs> อยากจะดึงไอ้ขนหางแม่นะคะแม่แม่แต่ว่าแม่โดนิสีเนี่ยเขาจัดการขนหางเขาเรียบร้อยนะคะไม่ต้องมาดึงของฉันฉันดึงเองได้นะคะ <laughs> ฉันดึงเองได้นะจ๊ะแม่แม่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป เอ่อรอดูพ่อแสนสุขนะคะเดี๋ยวมอบซองให้พ่อแสนสุขด้วยเดี๋ยวพ่อแสนสุขน้อยใจนะคะได้ทุกเชือกนะคะแม่แม่เชือกละห้าร้อยคะแนนทุกเชือกแต่น้องนางเนี่ยเป็นคนสวยที่สุด <laughs> คุณแม่เลยให้หนึ่งพันคะแนนนะคะหยอกนะคะแม่แม่น้องนางเนี่ยกินเก่งที่สุดต่างหากนะคะ <laughs> คะแนนที่คุณแม่ท่านเมตตาให้นะคะเราก็จะไว้เอ่อเติมน้ำมันไปตัดหญ้าให้ลูกๆนะคะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ลูกๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านเมตตาให้อั่งเปาใน วันตรุษจีนปีนี้นะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูพ่อแสนสุขกันค่ะแม่ๆไปกันค่ะ อ่านี่เอากล้วยมาให้พ่อแสนนะคะเอาน้องนางอยากกินด้วย ตาอ้วนตาอ้วนแบ่งให้น้องนางหน่อยอย่าให้เยอะนะเพราะน้องนางกินเยอะแล้ววันนี้ เออเออเอออ่ะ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  ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะเมตตาฝากให้ทุกเชือกค่ะแล้วก็คุณยายเบนนะคะฝากให้อีกเอ่อเชือกละสองเครือนะคะกับแม่ปุ้มด้วยค่ะนะคะนี่จัดให้พ่อแสน <laughs> น้องนางโอ้เอ็นดู น้องนางกินเยอะแล้วลูกวันนี้น้องนางกินกล้วยเยอะมากเลย นานไงขายทิ้งไม่กินแล้วตาอ้วนตาอ้วนเหยียบออกมาเลยโอเคค่ะ น้องอิ่มค่ะแม่แม่ <laughs> น้องกัดเล่นแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วลูกน้องนางอยากอยากแย่งพ่อเฉยๆ เออนี่ค่ะย่าเนี่ยกินเยอะมากเลยนะคะแม่แม่แต่ว่า กินเพิ่งจะหมด แล้วนี่รอบใหม่อีกค่ะน้องอิ่มนะคะดูค่ะคายไว้เต็มเลย <laughs> วางไว้เต็ม อ่ะให้พ่อแสนกินนี่แหละเอา มาอัปเดตพ่อแสนด้วยค่ะ พ่อแสนก็
ตรงนี้ตก
ช่วงนี้ตึงค่ะ
ก็คือ
ช่วงนี้ตึง
ตกมันไม่ออก มันไม่ค่อยไหลก็จะมีหงุดหงิดนิดนึงแต่ว่าก็ยัง
น้ำมันไหลไม่ออกใช่ใช่
ก็คือยังอ่ายังไม่มีปฏิกิริยาก้าวร้าวมาก
เออ ยังยังยังไม่ก้าวร้าวแต่ว่าเราเราเราก็ไม่ไม่ยุ่งเขาไม่ทำให้เขารำคาญนะคะ
คือเขา ถ้าเขาตกอ่าน้ำมันไม่ไหลหรือว่าอะไรมาเขาจะกัดมือแล้วก็จะ
ฟึดฟัดฟึดฟัดของเขาเนาะอืม
เหวี่ยงหัว ฟัดเล่นเขาเล่นอะไรเงี้ย
เขาก็จะฟึดฟัดฟึดฟัดของเขาไปนะคะแม่แม่
แต่ว่าเขาจะไม่มีปฏิกิริยาแบบเล่นตะลืดใส่ควานใส่อะไรเงี้ยอันนี้เราคือไม่มีนะครับไม่มี
ก็โชคดีที่เขายังจำควานจำเราได้จำลูกได้นะคะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าถามว่าช่วงนี้หนักไหมช่วงนี้หนักเลยค่ะแม่แม่เพราะว่าน้ำมันไหลไม่ออก แต่น้ำมันจะไหลตรงบริเวณลึงนะคะหรือเราเข้าใจกันดีว่าตรงบริเวณอวัยวะนะคะ ก็คือช้างตกมันเนาะแม่แม่ค่ะก็ดูกันทุกวันค่ะ ถึงเขาจะตกมันเราก็ดูแลเขาเหมือนเดิมนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าโอ้ยเขาตกมันอารมณ์ก็ไม่ดีไม่กล้าเข้าใกล้ไม่สนใจหรอกไม่ใช่นะคะ นี่เราก็ดูแลเขาอย่างดีอาบน้ำให้ดื่มน้ำตัดหญ้าให้ดูแลเหมือนเดิมนะคะเหมือนปกติที่เขาไม่ได้ตกมันนะคะแม่แม่ แม่แม่ฝากอาหารมาให้เราก็ให้เขากินแต่ว่า ช่วงนี้ก็ร่วมร่วมวงกับเพื่อนยังไม่ได้จริงๆนะคะ ต้องฉายเดี่ยวก่อนค่ะต้องฉายเดี่ยวก่อนนะคะ
อยู่เงียบคนเดียวครับ
อ่าอยู่เป็นหนุ่มโสดคนเดียวก่อนค่ะถ้าไปร่วมวงกับเพื่อนก็ จะเป็นอันตรายนะคะแม่แม่อ่า ก็ให้เขา อยู่แบบแบบหนุ่มหนุ่มโสดแบบหล่อๆไปก่อนนะคะ <laughs> อ่ากินกล้วยเสร็จแล้วก็กินหญ้าแกล้มไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณแม่ๆที่เมตตาเด็กๆนะคะเออตาอ้วนเอาซองพ่อแสนมาด้วย ซองพ่อแสนให้ตาอ้วนรับเลยให้พ่อแสนจับก่อนนะให้พ่อแสนได้รับอั่งเปาก่อนนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีเมตตาให้พ่อแสนห้าร้อยคะแนนค่ะนะคะทุกเชือกเลยนะคะ
เก็บ อ่าเก็บชุดเก็บอยู่
อ่าพ่อจ๋าเก็บซองก่อนลูก
เก็บมาเก็บ
<laughs> แม่ใส่ซองมาให้แล้วนะของหนูนะเนี่ยเออ
เก็บ เก็บบนชูเก็บชูมาชูมาชูมา
ครับ โอเค
เออ
ครับผมขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตานะคะ อ่าอันนี้ก็เพิ่งไปตัดหญ้ามาค่ะแม่แม่ ความจริงตัดมาเต็มคันรถเลยนะคะแต่ว่า เอาไปลงที่สวนด้วยค่ะก็เหลืออยู่ครึ่งนึงนะคะมาไว้ให้เด็กๆกินค่ะหญ้านี้ก็มาจากที่แม่แม่เมตตาเด็กๆนะคะตัดมาวันละเต็มคันรถเต็มคันรถอัดมาแน่นทุกวันค่ะเพราะว่าเราดูแลหลายเชือกเนาะ ยังไงก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี น้องมินนี่ทุกๆท่านนะคะตรุษจีนนี้รวมถึงปีใหม่ด้วยขอให้คุณพ่อคุณแม่มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะรวยแล้วรวยอีกนะคะบ้านเราเรารวยทุกอย่างค่ะนี่ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะโอ้ยในคลิปต่อไปนะคะแม่แม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวให้พ่อแสนเขากินไปเลยเนาะ ทางนู้นหมูอ้วนกินหญ้าแล้วค่ะเขาไม่กินกล้วยแล้วค่ะแม่แม่กินไม่ไหวแล้วนะคะวันนี้ โอเคค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ